ทำไมผู้ชายต้องเดินแบบนี้อะ
เพราะถ้าเดินแบบนี้ก็จะเหมือนปูไง อ้าวจิ๋ว
ก็ถ้าเดินแบบนี้เขาคิดว่าเหยียบขี้หมาไง
ก็ถ้าเดินแบบนี้ก็จะเป็นนกกระยางไง
ก็เพราะว่าถ้าเดินแบบนี้จะเป็นยาวลูกหยีไงหวัดดีครับ
ว่าไงครับ
ก็ถ้าเดินแบบนี้เขาคิดว่าอยู่สวนลุมไง
ก็ถ้าเดินแบบนี้เขาก็หาว่าอยู่วงอีทปงลางอ่ะ
ก็เพราะว่าถ้าเดินอย่างนี้ก็จะเป็นลีลาศไง
ก็ถ้าเดินแบบนี้จะเป็นเพนกวินไง
ก็ถ้าเดินแบบนี้จะเป็นเต้นแอโรบิกไง
ก็ถ้าเดินแบบนี้เขาคิดว่ามาดูหมอลำไง